มาฟังแดง
มันฟังแดง มันเก่ากันฟังแดง เดินมันเก่าไปข้างนอก
วันที่
17
17 เดือน 9 67 เสา5 นิ้วเล็กยังไงขออ้อยบ่
โอ้ย โอ้ยเบา
ขออ้อยเบา ความยาวเท่าไหร่
3 เมตร 3 ต้น
3 ต้น เหล็กโพเนาะ
โอ้โห
เมตรละ299 เมตร
เท่าไหร่
2,610 บาท
2,000 กว่าบาท
รายการเดียวนะเนี่ยเนาะ เก็บเงินปลายทาง ตืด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 ลูกค้าไม่รับส่งเสาลูกค้าฝั่งแดง เสาหน้าห้าสามต้น อย่างนี้ เป็นผู้รับเหมา รับทุกตำแหน่ง กับลูกไส้ไง ตืดตืดตืดรับไหมลูกพี่ เนี่ย ไป ลุยเลย โทรหาลูกค้าแล้วบ่รับ เดี๋ยวพาไปส่งเสา ให้ FC ได้ดูบรรยากาศพูดเสานอนรับทราบอยู่ในพิมพ์ เสาหน้าห้า ทรงชุดนี้ เสารีโนเวทเสาต่อเติมบ้าน3 เมตร 3 ต้นเสาหน้าห้า <laughs> หน้างานนั่น ที่ทำงานที่ทำงานนี่ ตอนนี้จัด ให้ FC ได้ดูบรรยากาศ ส่งเสาภายในร้าน พนักงานลา มาผู้เดียวครับพนักงานลากิจลากิจ เพิ่นมาผู้เดียวก็ได้ซอยเพิ่นครับ ทุกตำแหน่ง ลูกชายใหญ่กำลังแต่งรถ แต่งรถแต่งรถเสา3 เมตร 3 ต้น ใส่รถน้อยไปครับไม่ต้องรถเคน มันขึ้นยาก มันใหญ่เกินงานแห่งเหตุให้ซ่าลาซ่า เก็บทุกรายละเอียด ได้เพิ่นนี่แน่น้อยจะสิ่งแห้งอะไรไหม เห็นหน้าเห็นตาไหมถ่ายรูปยัยหัวขาดไหม
เห็นอยู่นี่เห็นเปิด
โอเค ไปลุยครับ รถเงินล้านเลย นี่ เอาไงปึ๊บพลิก หิน เอาไง ปึ๊บ ยอมบ่ได้หามเด้อครับแล้วยกเวิร์นรถ แฮนด์ริก แฮนด์ริกแฮนด์ริก เอาอีกว่าไง
เดี๋ยว
พอแล้วบ่ เอาบ่อีกจังหน่อยบ่ ขึ้นรถเลยครับต้นแรก เอ้ยจะรอฟรีเนาะ ชึก เดี๋ยวเก็บบินก่อนสักหน่อย ปึ๊บเอาทางใดล่ะทางใดล่ะ เอาละบ่เนี่ย
เอาละทำ
ปึ๊บโอ้ย มนุษย์เหล็กเนาะเจ้า ไป เบิร์น โอ้ย โอ้ยถอย เออ อย่าไปครับเอาแน่รถพ่วงเลย ต้นสอง ผมเข้าไว้เราต้องตำตีนแตก ถอยอีก พลิกพลิกพลิก เหมือนเดิมครับ พลิกเสา ใส่หิน พลิกคืน ต้นสองฮะ ใส่ กำลังภายใน โอ้ยสุดยอดนะเจ้ายอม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  คนหนุ่มคนแน่น โอ้ โอ้ โอ้ยฟ้าแต่กล้อง ผู้ยกเป็นขาสั้นพับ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  ผู้ช่วยข้าจะถือกล้อง ไปต้นสอง สบายครับ บ่เมื่อย เพราะว่าเขาเฮ็ดเอาเบิด เอาเป็นผู้ย่างน้ำหลังซื่อๆ ตัวประกอบ ชึก ถอย ถอยล้อ ถอยล้อถอยล้อโมเมนถอยหมอน ฮึบ ผด เบิ่มโอ้ยจนได้คมไว้ ไป อึบ เอีย โอ้ยมันสุกไปอ่ะนี่ โอ้ ขึ้นหนักแท้ ไปต้นสาม
ของแท้นะของแท้
ปูน2 โมงนั่นก็หนักแท้ๆเนาะ เอาไงพลิก เอาขึ้น โอ้ยหาใส่กำลังภายในอีกเทื่อนึง ฮึบ เนี่ย ถอยไงถอยเอา หน้าที่โซเฟอร์ ระวังต่ำท่ออื่นแตกด้วยนะ ครับคลิปนี้สนับสนุนโดยร้านธนกิจวัสดุก่อสร้าง พิกัดอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง เหล็กอิฐหินปูนทราย ท่อเสาวัสดุก่อสร้างทุกชนิด นะครับเด้อ ส่งเฉพาะในเขตสนใจติดต่อที่ มีความต้องการที่จะซื้อวัสดุเชิญครับโทรมา 0872304200 ฮะถอยอย่าคาแต่เสา เจ้า ต้นสามต้นสาม ปึ๊บ พูดแล้วเอาวาง สบายแท้ๆมีหน้าที่ขี่ล้อ โอ้ยแห้งบ่ถึงเว้ย รอขึ้นเลย ปึ๊บ ปึ๊บระวังแตกเหลี่ยม เจ้าไปรอใส่ เดี๋ยวสิไปถ่ายอยู่ใต้เด้อ คือห่อนแท้เดี๋ยวไปกินน้ำจักหน่อยครับ ขี่ล้อซื่อๆก็ห่อนบัด ทางโน้นสต็อกท่อครับ โพ้นสต็อกเสาหัวเสารั้วเสารั้ว มาลูกพี่มา ยาวไปยาวไป จอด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  ไปไง เสาสามต้นชุดนี้ส่งที่บ้านฝั่งแดงนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เสาหน้า5ยาว3 เมตร3ต้น ความยาวรวม9 เมตรเมตรละ290ก็ เป็นเงิน 2,610 บาทนะครับเสาบ้าน โคนพังโคนบรรยากาศพังโคน อ้าวโอ้ยลืมเอาหมวกมาน้ำบาดนี่ ซื้อหมวกให้นายไงจอดซื้อหมวกไงจอดจอดจอดเออซื้อหมวกหน้าตลาดได้ไงเด้อ อันไง ซื้อหมวกไง
บอก
หมวกไม้ไผ่ได้ไงเด้อเอาสองอันเด้อ พุ่นย่างเข้าไปในตลาด ลูกไส้ใหญ่ซื้อหมวกครับ ฮ้อนเนาะ โอ้ยแดดดี อุดรบึงกาฬ บรรยากาศที่พังโคน นี่ข้างหน้านี่ก็เชียงใหม่นครพนม ด่างยัง
ใบละ40ผู้เดียว
เออด่างยัง
นะ
ด่างใส่ยัง
ถุงใส่ปลา
โอ้
20 บาท
เอาไปซื้อหมวกได้ผมใส่ป่าพร้อมไปยัง ต่อ ว่าสี่แยกพังโคนครับ สี่แยกสองวาซ้ายวานอนขวาวลิตตรงไปสกลนคร เนี่ยเลี้ยวซ้ายลงมาเนี่ยเข้า
ก็อันนั้นเรา
แล้ววันฝั่งแดง ถามบ้านลูกค้าก่อนถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ไม่ใช่สถิต
เงินพ่อใหญ่สถิต
เอ้ย นั่นพญาสถิตอยู่ไสครับ หลังนี่บ่
เอาเสามาส่งครับพ่อ
เขาบ่ว่าอยู่หม่องเก่าบ่ว่า
เอาหมาบ่กัดบ่
บ่
กัดบ่
บ่
บ่รู้โอ้ยว่ามันบ่กัดตอบว่าบ่รู้เสย หมากัดอยู่บ่พ่อ ไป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 สาวไปเร็ว เข้าไปเข้าไป โอ้ครับผม นี่อะไรไง
ต้องแปดเนี่ยจังเลย
งานสร้างมีบ่ครับพ่อนี่
งานจังมี
เสา4 เมตรหน้า5ครับ บ้านทรงโมเดิร์น เสาลานเฮานี่ล่ะเดี๋ยวผลงานที่บ้านฝั่งแดง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปข้อมูลให้ว่ายกโครงมุงหลังคาตั้งเสาเทคาน หมดไปเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องเอาข้อมูลกับสร้างซะก่อน ทุบสอดเหล็กเนาะ ตีอัดลงไปง้อลงไปมันก็แตกลงไปธรรมดาต่อไปจะกระเทพื้นเทหยังก็แข็งคือเก่า มันบ่ได้มีผลหยังดอกแตกซ้ำนี่
โอ้ยอยู่เพิ่น อยู่หม้องเก่าบ่ว่า เขาห้า
ฮะ
เลย เฮ้ยหม้องเก่าบ่ว่าเฮ้ยหม้องเก่าบ่
อ๋อมีเถาห้าพร้อม ฮะพอดีละอัดคลิปไว้แล้วฟังแล้ว
ที่ไปแล้วฟังดู
ฮะเถาห้าสร้างนี่
หาสร้าง
คือบอกว่าหม่องเก่าติ
หม้องบอกบ่ถูก
เด้เขาจมให้เจ้าละสร้างมี ทาเก่าบ่
โยไป พอ
พอแล้วบ่
แล้ว
มือบ่ ยกผู้เดียวไง นี่แอบไปนี่แล้วไงนี่ ลงนี่เลยไง แอบเข้ามานี่ เทิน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 
เอาใส่นะ
มา
มันเอียงรถ
เอาละบ่ไง โอ้
พอ
สายแข็งสายแข็ง ท่านี่บ่ หรือบ่ไง
พอ
บิดไหมบ่
บ่
เพิ่มอ๋อบิดผิดทาง หาไง สุดยอด โอ้ย นี่ฮะเหงา เบ้ยสุดยอด เอาละบ่
ครับพอแล้ว
เอ้ยสุดยอด วางก่อนไง วางอยู่บ่
บ่
โอ้ เอาแห้งขาวเวิร์ดตัวนี้
โอ้ยเหยียบขี้ควายว่ะ
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยดี
สมหมดรถพ่วงด้วย หาเงินบัด เขาเอื้อนมาอย่างก็
มัก ม่วนไข่
เพื่อพูดรู้คนบ่เอื้อนหยังบ่
บางคนฮ้องมักไข่ธรรมดา มักลูกท้อ
มันลูกข้อนะเนาะ
หอกลูกท่อ บ่เคยกินจักเทื่อได้เกิดมา
มัน มาบ่ถึงยามมันทันได้สุก
บ่
ธรรมดามันดก
<laughs> ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ครับ
ขาดหยังไงสร้างโทรไปเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับผม
ครับแล้วครับ
เรียบร้อยดีครับผ่านไป ภารกิจส่งเสา บ้านแข็งแรงนะฮะครับ ขอบคุณลูกค้าและทีมช่างมากๆที่อุดหนุนครับไปเมื่อวันนี้เปิด อาดลาดตัดดากไว้